สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ เมื่อเช้าทำวิดีโอ เลยต้องลบทิ้งเพราะว่าดูแล้วถอดเสื้อเห็นรูปร่าง นะครับ เห็นรูปร่าง ก็เลย เอ่อ ออกอายๆเหนียมๆหน่อยก็เลยลบทิ้งเดี๋ยวเลยทำใหม่นะครับ ก็ วันนี้มีข้อแนะนำ สมาชิกใหม่เรื่องการ ที่เราอยู่ประจำนะครับ เราอยู่เลี้ยงนกประจำเลี้ยงทุกวัน แล้ว แล้วก็ระยะยาวเนี่ย โดยเฉพาะคนเลี้ยงเนี่ยเราจะสัมผัสกับ พวก ฝุ่นละอองนกเนี่ยโดยเฉพาะกรงที่ เราทำเป็นกรงเพาะลูกนกเนี่ยฝุ่นมันจะเยอะนะครับนี่เปิดพัดลมให้ทั้งวันนะครับ กรงแบบเนี้ย เวลานกมันกระพือปีกในช่องเนี่ยพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยฝุ่นละออง ไม่ว่าจะเป็น ละอองมาจากขนหรือว่ามาจากขี้นกแห้งเนี่ย มันจะเป็นฝอยเล็กละเอียดนะครับ มัน มันเป็นอันตรายนะระยะยาวเลยเป็นอันตราย ซึ่งเราอาจจะสูดเข้าไปทางจมูกเข้าทางปากนะครับ หรือว่าเข้าตา นะครับ มันก็มีกรงหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นเด็กเลี้ยงนกนะอยู่กรงกรงดังนะกรงดังย่าน ย่านแถวยมราชมีอยู่กรงหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะครับ เด็กเลี้ยงนกคนเนี้ยผมเคยไปกรงนี้ เด็กเลี้ยงนกเนี่ยอยู่ในกรงตลอด กรงนกพันธุ์แล้วนกพันธุ์เนี่ยแน่นมากนะครับ เข้าไปเนี่ยขนาดเราไปเข้าไปครั้งแรกยังทนไม่ไหวต้องหนีออกมาอยู่ข้างนอก เพราะนกกระพือปีกกันทั้งกรงเนี่ยฝุ่นเข้าแล้วเด็กมันก็ ไม่ใช้ไม่สวมผ้า แมสหรือว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยมันไม่ใส่ก็ปรากฏว่ามันเลี้ยงมาหลายปีนะ หมอตรวจพบว่า มีฝุ่นละอองเข้าไป สะสมในขั้วปอด นะครับในปอดเนี่ยพูดง่ายๆในปอด ก็ น่าจะตายแล้วนะ น่าจะตายแล้วแต่เพราะความประมาทเพราะว่าความเป็น เป็นคน ด้อยความรู้นะครับเรื่อง สุขวิทยาสุขภาพอะไรพวกนี้นะครับ ขาดความรู้ขาดคนแนะนำ นะครับนกขุนทรีเองเนี่ยเลี้ยงนกเนี่ยถ้าเราอยู่บนกรงแข็งนะก็โอเค ใส่บ้างไม่ใส่บ้างไม่เป็นไรอันนั้นถือว่า ลมมันโกรกแล้วมันโปร่งแต่ถ้าในที่แคบๆเนี่ยในห้องเนี่ยต้องต้องนี่ครับ นี่คือหน้ากาก เบื้องต้นเนี่ยเรื่องตาสำคัญนะครับ ฝุ่นละอองที่เข้าตาเนี่ยก็ทำให้ตาเรา สกปรกขุ่นเคืองแล้วก็บางทีจะทำให้เป็นต้อเป็นอะไรพวกนั้นนะครับอันตราย มัวนะครับตื่นเช้ามาขี้ตาแฉะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสวมเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าหน้ากากกันฝุ่นนะครับ อันนี้ได้มาจากเพื่อนกันเป็น ปศุสัตว์อำเภอ หมอประสิทธิ์นะครับชื่อหมอประสิทธิ์ แกเป็นคน ชัยภูมิ อำเภอคอนสวรรค์ ให้มาให้มานานแล้วก็ ทนทานแข็งแรงดี นะครับ หมอนี่แกก็เป็นคนอีสาน ชอบกินพวกพวกปลาน้ำจืดกินพวกปลาดิบๆเนื้อปลาดิบๆจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็เนื้อวัว ดิบๆเนื้อหมูดิบๆจิ้มน้ำจิ้มจิ้มอะไรอะไรพวกนี้ชอบกินแบบเอาเลือดมาราดเนี่ยนะครับ ก็ นกขุนเสียไม่คุ้นเคยอาหารประเภทนี้เพราะว่าเราเป็นคน ภาคกลางนะครับ เขากินกันเราก็นั่งดูเขากินไป ก็น้ำลายไหลอยากจะกินอย่างเขาบ้างแต่มันรับไม่ได้ ครับแม้กระทั่งปลาร้าเนี่ย ปลาร้าปูเค็มพวกนี้ระวังนะครับอาหารเนี่ยอันตราย นี่เราเลี้ยงนกเราก็คุยกันเรื่องสุขภาพไปด้วย แนะนำเลยว่าพวกพวกปลาร้าดิบนะครับ ปูเค็ม นะครับปูเค็มที่เขาดองเนี่ย อันตรายโดยเฉพาะเป็นพวกสัตว์น้ำจืดเนี่ยอันตรายมากพยาธิใบไม้เยอะ หมอประสิทธิ์ที่แกตายไปเนี่ย เกิดสองห้าศูนย์สามถ้าอยู่ตอนนี้ก็เพิ่งจะเกษียณนะครับเพิ่งจะเกษียณปีนี้แต่ตายไปหลายปีแล้วตายไปสี่ห้าปีแล้ว เพราะว่าแกกินของดิบๆกินของอะไรแปลกๆพิสดารนะครับ หอยบางทีไปกินไอ้พวกหอยพวกอะไรหอยหอยโข่งหอยอะไรเขากินของเขาแปลกๆนะครับ ก็แนะนำสมาชิกถ้าไม่ถ้าจะหนีโรคมะเร็งตับนะต้องหนีพวกนี้อย่าไปยุ่ง นะครับเบื้องต้นคือเรื่องตาสำคัญนะครับอันที่สองคือปากกับจมูกไม่ให้พวกฝุ่นละอองเนี่ย ซึ่งมันเล็กมากนะครับมันลอยอยู่ในอากาศเนี่ย มันลอยฟุ้งอยู่แค่มันไม่ตกลงมาจากพื้นง่ายๆหรอกเพราะว่ามันมันเล็กมันสามารถเข้าไปในจมูกเข้าไปในปากเราเข้าไปดวงตา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในกรงนานๆเราควรจะฝึกไว้ ไม่ต้องไปรำคาญมันฝึกกินน้ำจะเคยชินเองนะครับ นะครับปิดปากปิดจมูกแล้วก็ สวมหน้ากากกันฝุ่น นะครับก็ไปหาซื้อมีเยอะแยะหน้ากากกันฝุ่นมีขายเยอะแยะนะครับ ถ้าอยู่ในห้องเนี่ยเราก็ต้อง ยอมรับต้องยอมรับสภาพถ้าเรารักตัวเรา ป้องกันที่จะเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยเราก็ต้องต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่ยาก ฝึกหน่อย นะครับ แล้วก็มีสมาชิกถามมาเรื่องวัคซีนเนี่ย วัคซีนว่าจะใช้วัคซีนยี่ห้ออะไรใช้ขนาดไหนอย่างไร โดยเฉพาะน้องจะแนะนำน้องใหม่นะครับ ที่เลี้ยงน้อยๆหรือว่า มือใหม่ที่เลี้ยงน้อยๆเนี่ยขอแนะนำว่า คุณไปซื้อวัคซีนไปฉีดเนี่ยไม่คุ้มหรอก มันมีหลายยี่ห้อนะครับ หลายชนิด บางยี่ห้อก็ขวดเล็กนิดเดียวนะครับ ฉีดได้หกสิบตัว ราคาก็มีพันห้าพันหกพันเจ็ดสองพันอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีพวกอีกตัวหนึ่งก็เรียกนิวคาแวค อันนี้เป็นของ ซี พี ฉีดได้พันตัว แต่เขาจะฉีดให้ไก่นะพวกนี้ เอามาใช้กับนกพิราบไม่รู้จะตรงโรคกันหรือเปล่า ขวดไม่กี่ตังค์หรอก นิวคาแวคเนี่ยขวดเป็นหลักร้อย สองร้อยสามร้อยอะไรพวกนี้สี่ร้อยไม่เกินเนี้ยสองสามสี่เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เราแหล่งที่เราซื้อว่าเราไปซื้อที่ไหนนะครับ ซื้อต้นตอก็ถูกหน่อย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งของ ซี พี เหมือนกันที่เขาเขียนว่าสี่โรค อันนี้จะแพงหน่อย เป็นขวดใหญ่เหมือนกันก็ขวดนี้น่าจะมี สี่พันแปดร้อย นะ การได้สี่โรค ก็โรคอะไรบ้างรู้มีหลอดลม แคงเกอร์ หลอดลมแคงเกอร์ เอ่อพาราไทฟอยด์ท้องเสีย อะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็ลองไปหาดู แต่ถ้าเลี้ยงนกน้อยๆเนี่ย เลี้ยงสิบตัวยี่สิบตัวเนี่ย คุณไปจ้างเขาฉีดดีกว่า ตัวละสี่สิบบาทนะครับ ที่จะฉีดได้ก็มีสมยศเราเนี่ย สมยศขายยาเนี่ย ก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า ทวนใหม่นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 ห้า เขารับฉีดโคโลโบแวคตัวละสี่สิบบาทนะครับ ถ้ามีน้อยตัวไปจ้างเขาฉีดดีกว่า ไปซื้อยาไม่คุ้ม แล้วยาที่มาฉีดนี่ต้องต้องต้องดูนะ บางคนเนี่ย เอายามาขายเราเนี่ย เก็บความเย็นเนี่ย ไม่ได้ที่ ยาเสีย ยาเสียเมื่อไหร่เราไปฉีดนกเราเนี่ย เป็นดาบสองคมเลยนะครับ นกไม่เป็นโรคอาจจะเป็นโรคนะครับ อาจจะตายไปเลยก็ได้ ชักเด็กๆไปเลย เพราะฉะนั้นเรื่อง เอ่อการเอาวัคซีน ที่ไม่ได้มาตรฐานที่เก็บที่การเก็บรักษาไม่มาตรฐานเนี่ยมาฉีดนกเนี่ย อันตรายนะครับ อย่าไปเสี่ยงนะครับ กรม DK.BANG0BON นี่ก็ อาศัยว่าพรรคพวกเยอะคนนู้นเหลือหน่อยคนนี้เหลือนิดนึง ยาที่มันยังไม่หมดอายุยังไม่อะไรที่เขาเก็บรักษาดีก็เอามาฉีดนะครับ แบ่งปันกันไป นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าอย่าไป ถึงขนาดต้องไปซื้อ เปลืองโดยใช่เหตุนะครับ ไปจ้างเขาฉีดตัวละสี่สิบบาทถ้านกน้อยๆ ครับเวลานี้ก็ นกเริ่มเจาะเจาะเปลือกกระเทาะออกมาเป็นรอยรอยรอยแตกๆบ้างแล้วนะครับ แต่พรุ่งนี้คงจะเป็นตัว เข้าเมื่อสามสิบเอ็ด มกรา กบได้สิบแปดวันก็พรุ่งนี้ครบสิบแปดวัน นับตั้งแต่วันที่หนึ่งมานะครับ อ่ามันนกไข่วันที่แปดแล้วก็นับมาสิบแปดวัน นกคอกแรกๆเนี่ยต้องทำใจหน่อยเพราะว่ายังไม่นิ่ง นกบางทีมีเชื้อบ้างไม่มีเชื้อบ้างนะครับเปลือกไข่สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างก็คอกแรกก็อย่าไปอะไรมากมายเอาตัวที่แข็งแรงเอาไว้ตัวไม่แข็งแรงเราก็ดูได้ ออกมาไม่แข็งแรงเราสามารถดูด้วยตาได้ นะครับ ถ้าออกมาแบบเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรสะดือจุนคือมันจะมี รกนั่นแหละรกนั่นแหละต่อจากก้นนกเนี่ยไปยังเปลือกไข่เนี่ยถ้ามันสายพวกนี้ยังห้อยระยงระระยางอยู่นะ นกตัวนั้นไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าใครใส่ห่วงพิเศษก็พิจารณา ใส่ตีนเปล่าดีกว่านะครับ นี่ครับนี่ไข่มาเมื่อวันที่ ไข่มาวันมาเมื่อวันที่แปด ครับ เริ่มกระเทาะออกมาแล้วเห็นไหมครับปลายนิ้วเนี่ย ช่วงนี้งานยังไม่หนักนะเดี๋ยวพอลูกนกเจาะไข่ออกมาแล้วเนี่ย เจาะได้สิบวันเนี่ยนกจะกิน พ่อแม่จะป้อนแบบอะไรอะอาหารหยาบ เริ่มป้อนอาหารหยาบให้ลูกนกแล้วช่วงนั้น นกจะกินเยอะพ่อแม่นกจะกินเยอะขี้เยอะ กระปุกน้ำกระปุกเนี่ยช่วงนี้ร้อนๆเนี่ยต้องเปลี่ยนเช้าเปลี่ยนเย็นกันเลยล่ะครับ ช่วงนี้วันหนึ่งเปลี่ยนยังได้สองวันก็ยังได้นะครับวันครึ่งก็ได้ ยังไม่งานยังไม่หนัก กับเวลาก็หมดไปอีกวันหนึ่งนะครับ วันวันหนึ่งผ่านไปเร็วเหลือเกิน นกก็แก่คนก็แก่ แข่งแก่ โอเคนะครับเดี๋ยว <coughs> พรุ่งนี้ลูกนกเจาะออกมาถ้าเห็นเป็นตัวเต็มๆแล้วก็เดี๋ยวจะ <coughs> ถ่ายให้สมาชิกได้ดู นะครับ ว่า ขั้นตอนยังไงบ้างจะทำยัง อะไรควรจะทำอะไรไม่ควรทำนะครับ <coughs> ช่วงนี้ ที่ขาดไม่ได้คือผงชมพูนะครับ นกอย่าให้ขาดเพราะเวลามันป้อนลูกมันเนี่ยมันจะมีแคลเซียมจากผงชมพูเนี่ย ผ่านระบบการย่อยไปให้ลูกมัน เราอย่าเอาแคลเซียมเม็ดไปยัดให้ลูกนกนะครับ ออกมา รูปร่างเป็นเป็ดเป็นห่านเลยนะครับไม่ใช่นกแล้วนะครับ นกมันไม่ได้ว่ายน้ำมันต้องบินในอากาศนะครับรูปร่างมันจะต้องดีกระดูกมันต้องเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะครับ ถ้าไปบำรุงแคลเซียมเยอะกระดูกใหญ่รูปทรงเสียหมดนกใช้ไม่ได้ ไม่ต้องไปให้มัน จะให้ก็ให้ตอนที่แยกจากพ่อแม่ไปแล้วค่อยให้ยัดให้นิดๆหน่อยๆเสริมนิดๆหน่อยๆแต่ช่วงที่ป้อนลูกนกอยู่ในจานไข่เนี่ยอย่าอย่ารีบไปให้เลยนะครับ อันนี้คุณสืบพงศ์สอนการเนี่ย พ่อของวิสุทธ์เนี่ยเคยบอกนกขุนเสียไว้สมัยนกขุนเสียยัง เด็กๆยังเลี้ยงอยู่เป็นวัยรุ่นอยู่ บอกแคลเซียมแบบป้อนลูกนกอย่าไปให้เด็ดขาดนะนกรูปร่างเสียหมด นะครับเราจะดูว่าเห็นว่ามันโตเร็วก็จริงแต่พอโตนี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับระวังก็ระวัง ผงชมพูให้มันกินไปให้มันกินของมันไป ให้ผ่านกระบวนการบดย่อยในในตัวพ่อแม่มันแล้วไปถึงลูกนะครับ โอเคนะครับโชคดีครับ